สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกรายการ Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ รายการ Cyber Channel ของเรานะครับ ก็จะพามานะครับ สมัครพร้อมเพย์นะครับของธนาคารกรุงไทยนะครับ ผ่านแอปที่ชื่อว่านะครับ krungthai next นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการ Cyber Channel ของเรานะครับ รายการ Cyber Channel ของเรานะครับ ก็จะนำ ไอ ที นะครับมาประยุกต์ใช้นะครับ ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดในชีวิตประจำวันนะครับ หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ จากหัวใจของรายการ Cyber Channel ของเรานะครับ มาชมคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ท่านเปิดแอปที่ชื่อว่านะครับ krungthai next ขึ้นมาก่อนนะครับ เมื่อท่านเปิดขึ้นมานะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ เป็นหน้าบัญชีของเรานะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ล็อกอินเข้าไปนะครับ ทีนี้นะครับเรามาสมัครพร้อมเพย์นะครับ เราก็กดคำว่านะครับ บริการธนาคารนะครับ ข้างล่างสุดตรงขวามือนะครับ กดเข้าไปเลยครับ เมื่อท่านกดเข้ามานะครับ ทางแอปก็จะให้เข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อท่านมีรหัสพินท่านก็กรอกรหัสพินของท่านไปนะครับ หากท่านใดใช้ลายนิ้วมือก็เข้าสู่ระบบด้วยลายนิ้วมือนะครับ ง่ายๆนะครับ เมื่อท่านเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วนะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับคือหน้าบริการออนไลน์ต่างๆนะครับ ก็จะมีเตือนเพื่อจ่ายนะครับ บริการพร้อมเพย์นะครับ ตรวจสอบเครดิตบูโรนะครับ Verify by Visa นะครับ เปิดบัญชีออนไลน์นะครับ บริการนะครับ Digital ไอ ดี นะครับ ประกันออนไลน์นะครับ ในที่นี้นะครับเรามาสมัครพร้อมเพย์นะครับ ให้กดคำว่าบริการพร้อมเพย์นะครับ เมื่อท่านกดเข้ามานะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ หน้าข้อตกลงและเงื่อนไขอะไรต่างๆนะครับ ให้ท่านอ่านให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อท่านอ่านเสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านกดตรงสี่เหลี่ยมถูกต้องนะครับ ข้าพเจ้ายอมรับเงื่อนไขนะครับ แล้วก็กดยอมรับนะครับ เมื่อท่านกดยอมรับเข้ามานะครับ ก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ หน้านี้เขาก็จะอธิบายนะครับ ว่าจุดเด่นผลิตภัณฑ์มันคืออะไรนะครับ ท่านก็อ่านให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อท่านอ่านเสร็จแล้วนะครับ ท่านก็กดคำว่านะครับ สมัครพร้อมเพย์นะครับ เมื่อท่านกดเข้ามานะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ หน้านี้คือนะครับ แสดงหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรา แล้วก็เบอร์มือถือนะครับ เราก็เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ว่าจะเอาหมายเลขอะไรที่จะมาผูกพร้อมเพย์นะครับ ในที่นี้นะครับ ผมเลือกเอาเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ เพราะว่าหมายเลขประจำตัวประชาชนของผมนะครับ ก็ได้ผูกกับธนาคารอื่นไปแล้วนะครับ เพื่อที่จะรับเงินเยียวยานะครับ ก็เลยใช้เบอร์มือถือผูกได้นะครับ แต่ว่าหมายเลขประจำตัวประชาชนของผมก็ไม่สามารถที่จะผูกกับกรุงไทยได้นะครับ เพราะว่ามันยังผูกกับธนาคารอื่นอยู่นะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านกดผูกพร้อมเพย์นะครับ เมื่อท่านกดเข้ามานะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ หน้ายืนยันการลงทะเบียนนะครับ ก็มีหมายเลขพร้อมเพย์นะครับ ก็คือเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมเองนะครับ แล้วก็กดคำว่านะครับ ยืนยันนะครับ เมื่อท่านกดยืนยันเข้ามานะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ ใส่รหัส โอ ที พี นะครับ ให้ท่านนำรหัส โอ ที พี นะครับ ที่ได้มาจาก เอส เอ็ม เอส นะครับ มากรอกตรงนี้นะครับ ช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ที่เขียนคำว่ารหัส โอ ที พี หก หลักนะครับ เมื่อท่านใส่เสร็จแล้วนะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าส่งคำขอสมัครพร้อมเพย์สำเร็จนะครับ ก็มีหมายเลขโทรศัพท์บัญชีที่ต้องการผูกนะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อของผมเองนะครับ เป็นบัญชีจริงๆนะครับ เพิ่งเปิดมาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ เปิดทางออนไลน์นะครับ เปิดในแอปของ krungthai next นะครับ ง่ายๆนะครับ เมื่อท่านอ่านเสร็จแล้วนะครับ ท่านก็กดคำว่านะครับ เสร็จสิ้นนะครับ ก็เป็นอันว่านะครับ เสร็จสิ้นการสมัครพร้อมเพย์ของธนาคารกรุงไทยแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ มันไม่ซับซ้อนนะครับ เพียงแต่ว่าท่านทำตามขั้นตอนตามคลิปนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ คลิปนี้นะครับ ทางรายการ Cyber Channel ของเรานะครับ หวังว่านะครับ ท่านผู้ชมจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการ Cyber Channel ของเรานะครับ รายการ Cyber Channel ของเรานะครับ ก็จะนำ ไอ ที นะครับ มาประยุกต์ใช้นะครับ ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดในชีวิตประจำวันของเรานะครับ สวัสดีครับ